แกงเห็ดระโงกค่ะ มาเด้อ มากินด้วยกันเด้อค่ะ ปีละครั้งนะคะ <coughs> ยายมาฝากนะคะ มีไข่ ไข่กับไข่นะคะ ไข่แล้วก็ดอกตูมนะคะ นี่นะ หอม หอม หอมปลาร้านะคะ เนี่ย มีแต่เห็ดระโงกขาวนะคะ เนี่ย มีแต่ดอกขาวนะคะ ดอกไข่ ดูสิไข่ ดูสิคะเนี่ย เนี่ย เอ้ย ยายหล่อนดีใจ ได้กินแกงเห็ดแล้ว เห็ดออกแล้ว เห็ดออก ปีละครั้งนะคะ เห็ดโคลน เห็ดป่า เห็ดระโงกนะคะ <coughs> ยายมาฝาก ล้างแล้วก็รวนๆ ไว้นะคะ ต้มใส่หม้อไว้ ใส่น้ำน้อยๆ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ให้มันเย็นแล้วก็ตักใส่ถุงไว้ แล้วก็เข้าช่องฟรีซไว้ ช่องแข็งไว้นะคะ แล้วก็เอาลงมาฝากลูกฝากหลาน ยายน่ารักจังเลย กลัวจะไม่ได้ลูกได้หลานได้กินนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผักลง เอาใบแมงลัก เอาผักอีตู่ลงนะคะ ชะแงะด้วย แล้วก็ผักใบบวบแบบนะคะ เนี่ย บ้านยายหล่อนนะว่าผักบวบแบบมันจะออกเปรี้ยวๆ <coughs> ออกเปรี้ยวๆ นะคะ ออกเปรี้ยวๆ อร่อย อร่อย <coughs> ใส่ต้มปลาก็ได้ ใส่ต้มปูต้มปลานะคะ หอม มา มา มาจ้า มากินด้วยกันนะ ทีนี้นะคะ